สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับพบกับรายการคุยข่าวเว้ากันไปนะครับพี่น้องเห็นศาลาแบบนี้เฮาอยู่ใส่นอนะครับวันนี้กับวันที่ 29 สิงหาคมแล้วนะครับนี่แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นกับ30มื้อฮือกับ31นะครับอยู่ที่ริมโขงวัดพดุงสุขนะครับจะเป็นวัดบ้านทินดุงนะครับพี่น้องมาเมือง บรรยากาศริมโขงด้านฟังทางนี้แน่เป็นจังใดเนาะนะครับนี่ รู้สึกว่าน้ำโขงจะลดลงนะครับพี่น้องเมืองจากนี่ เมืองจากว่ามีเป็นขี้โคลนขี้ตมเนาะ มันลดลงแน่จากหน่อยนะครับแสดงว่าฝนจากที่อื่นบ่ค่อยตกเลยแล้วก็น้ำไหลไปแล้วนี่นะครับจะเห็นว่าเห็นเป็นห้อยแบบว่าน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมขึ้นสูงแล้วก็ลดลงเนาะพี่น้องเนาะ ลดลงเป็นเมตรอยู่นะครับลดลงเป็นเมตรอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอากับบ่น่าวิตกกังวลปานไหนนะครับปีนี้ก็ใครอยู่ว่าน้ำหลายนะครับเพราะว่ามันแห้งแล้งมาหลายปีนะครับแต่ว่าปี3ปีที่แล้วนะโอ้จนน้ำจนเต็มตลิ่งจังซี่เลยนะครับจนเต็มเลยเนาะปิ่มๆเลยแหละ มองที่ว่าทางพุ่นจะเป็น ถ้าน้ำท่วมน้ำโขงนี่จะเป็น เข้าท่าเสด็จก่อนนะเพราะท่าเสด็จจะต่ำเนาะแล้วก็ทางบ้านเฮานี่ก็จะเป็นทางบ้านจอมนางนะครับถ้าเกิดว่าจะท่วมเนาะ แต่ว่ากะเอาน้ำมันน้ำโขงบ่ได้สูงหลายปีแล้วกะ เลยบ่มี บ่ต้องได้เฝ้าระวังกันหลายนะครับประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่นะครับอันนี้เป็นริมโขงบ้านทินดุงนะจ๊ะนี่วัดพดุงสุขนะครับ ทางพุ่นเห็นเป็นระเบียงทางพุ่นจะเป็นร้านอาหารโขงวิวนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับมามื้อหน้าสิไปทานอาหารนะครับมื้อหน้าให้สะดวกให้พร้อมก่อนถือเลขอีกจากงวดก่อน <laughs> จะไปฉลองด้วยโขงวิวเอามาเมืองนี่ไทยบ้านเฮาก็ออกหาป่านะครับชีวิตเรียบง่าย นี่ก็ยังอยู่นะครับพี่น้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจนะครับขอบพระคุณประหยัดยนต์นะครับพี่น้อง อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับนี่สภาพป้ายแดงเลยนะครับราคาพิเศษเลยที่ประหยัดยนต์นะครับอยู่ใกล้ๆกับ ปั๊มปตท.ถิ่นดุงนะครับเยื้องๆกับวัดพดุงสุขนี่แหละเยื้องๆกับวัดบ้านถิ่นดุงนี่แหละครับพี่น้องประหยัดยนต์นะครับ ฝากไว้นำด้วยครับเด้อแล้วก็ขอบพระคุณร้านลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับนี่จะเป็นลูกชิ้นพลพิสัยพันธุ์แท้นะครับเฮ็ดผลิตเองอยู่พลพิสัยนะครับหลายอย่างที่เป็นผลิตเองทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูหมูยอไก่ยอนะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับชนิดอาหารเนาะอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับตลาดสดพลพิสัยบ้านเฮานะครับ ร้านลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับฝากไปด้วยนะครับนี่ โอ้มันไปแล้ววิวสวยสวยสวย จ้ะแล้วก็ขอบพระคุณนี่ร้านเออร์เบอรี่นะครับจะเป็นชาบูจิ้มจุ่มนะครับอยู่ที่วัดหลวงซอย11นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มยำนะครับสำหรับคนมักอย่างแซ่บๆก็จะเป็นยำจานละ 59 บาทนะครับ แล้วก็มีข้าวกะเพราหมูใส่ถ้วยญี่ปุ่นน่ารักน่ารักอิ่มพอดี 29 บาทนะครับ พิเศษเลยนะครับ นี่ราคาพิเศษเนาะนะครับ เปิดตั้งแต่บ่าย 3 จนถึง 3 ทุ่มนะครับ ที่ร้านเออร์เบอรี่นะครับ บรรยากาศดีๆ ริมปากห้วยหลวงเนาะ เข้าทางนี่เลยสะพานข้ามห้วยหลวงอ่ะ สะพานห้วยหลวงอนุสรณ์นะครับ สะพานน้อยเนาะ ข้ามมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ อยู่ขวามือนะ อาจจะอยู่ซ้ายมือ ขออภัยครับ ทางเข้าศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ ซอยเจ้าแม่สองนางเนาะ ฝากไว้ด้วยกับร้านเออร์เบอรี่นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองจ้า อยากได้ทองคำแท้ๆ สวยๆ จากเยาวราชนะครับ คิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ มีผ่อนทองออมทองนะครับ ผ่อนทอง 4 เดือน ไม่มีดอกเบี้ยนะครับพี่น้อง ราคาพิเศษเลยนะครับ คิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ทองงามๆ จากเยาวราชลายใหม่ๆ สวยๆ นะครับ เจ๊เกตรอต้อนรับอยู่นะครับ นี่ มา แล้วก็อีกหนึ่งร้านในเครือนะครับ ขอบพระคุณห้างทองแม่ประเทือง 3 โดยเจ๊นำจ้า อยู่ที่บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับพี่น้อง อ่ะ จะเป็นร้านทองที่อยู่ในห้างนะครับ เปิดปิด เปิดกะ 9 โมงเช้าแล้วก็ปิดทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง ทองใหม่ๆ สวยๆ จากเยาวราชนะครับ ราคาพิเศษเลย มีของแจกของแถมมากมายนะครับ ที่ห้างทองแม่ประเทือง 3 นะครับ โดยเจ๊นำนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนี่ผู้สนับสนุนเพจของเราจะมีอีกหนึ่งร้านนะครับ ขอบพระคุณร้าน NT Tattoo นะครับ นี่จะเป็น NT Tattoo จะเป็นช่างนัดทำ tattoo นะครับ ลายใหม่ๆ สวยๆ เท่ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องติ๋วพรพันธ์นะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดเสริมสวยด้วย ทำผมด้วย ทำเล็บด้วย <coughs> ทำเล็บต่อขนตา แล้วก็จะมีสักคิ้วนะครับ นี่หลายๆ อย่าง โอ้ สักคิ้วสวยนะครับ คิ้วยาวอยู่แต่ว่าก็ เอา ลองไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นย้ายร้านใหม่ในราคาพิเศษเลยนะครับ น้องติ๋วบอกนะครับ นี่เพิ่นจะย้ายไปอยู่ตรงใกล้ๆ กับ เลยไปทางเป็นสี่แยกบ้านเชลบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็เลยไปทางเฝ้าไร่นะครับ เลยไปนิดหน่อยประมาณ 200 เมตร 250 เมตรนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับพี่น้อง NT Tattoo นะครับ แล้วก็ Beauty Salon แล้วก็หลายอย่างแล้ว เอาเพราะว่าทำทุกอย่างครบ สวยครบจบที่นี่นะครับ ไปกันได้นะครับ ที่ร้าน NT Tattoo นะครับ แล้วก็ Beauty โดยพรพันธ์นะครับ ฝากไว้ด้วยจ้ะ อ่ะ อีกสักหนึ่งร้านก็แถมแล้วกัน มา <laughs> เว้าไปมาๆ ก็เอาเว้าให้เหมือนนะครับ ขอบพระคุณร้านฮักนะภูกระแตนะครับ จะเป็นหมูกระทะนะครับ กิโลกรัมละ 150 บาทนะครับ พี่น้อง อยู่ที่ตีนภูกระแตนะครับ นี่เลยด่านภูกระแตไปแล้วก็ ลงเนินไปจะอยู่ซ้ายมือนะครับแน่เนาะน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ นี่บรรยากาศดีๆนะครับ ที่ร้านฮักนะภูกระแตโดยเจ๊ลายปลาเผานะครับ นี่ ตอนนี้กะเมืองริมโขงบ้านทินดุงนะครับ พี่น้อง เอาเดี๋ยวมื้อหน้ามาเจอกันใหม่นะครับรายการคุยข่าวเว้ากันไปบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับพบกับรายการคุยข่าวเว้ากันไปนะครับ พี่น้องเมื่อนี้กับวันเสาร์นะครับที่ 30 สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นกับ 31 จะเป็นสิ้นเดือนของสิงหาคมแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เดือนหน้าจะเป็นกันยายนนะครับ ถือว่าอีก1เดือนเต็มๆนะครับ ที่ว่าจะ ถึงมือออกพรรษานะครับ ในวันที่ 2 ตุลาคมเนาะปีนี้จะมาเร็วนะครับ พี่น้องมันจะเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยเดือนหน้านี่จะแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าบ้านเฮานี่ก็เริ่มคึกคักกันแล้วหลายคนก็ทำความสะอาดบ้านหลายคนก็เตรียมตัวต้อนรับแขกที่จะมาเยือนนะครับ ในช่วงวันออกพรรษาจะมาเมืองบั้งไฟพญานาคเนาะแล้วก็ หลายคนก็เตรียมต้อนรับลูกหลานที่ว่าจะกลับมาบ้านนะครับ ก็ถือว่าเอาปีนี้ เพิ่นจัดงานใหญ่คือเก่านะครับ พี่น้องจะมีการรำบวงสรวงเนาะโดยดาราสาวน้องโบเมลดานะครับ จะมารำ บวงสรวงพญาพิสัยสัตนคราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอพลพิสัยนะครับ อันนี้เป็นหลังเก่านะพี่น้องเนาะจะเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมราชนะครับ นี่อันนี้เป็นหลังเก่านะครับ หลังเก่า อายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมราชเนาะก็เป็นพิพิธภัณฑ์พลพิสัยนะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองพลพิสัยให้ได้เห็นได้ฮู้กัน ก็ว่างผ่านไปผ่านมาก็แวะไปได้นะครับแวะเข้ามาเมืองได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เปิดเวลาทำการปกติเวลาราชการนะครับ พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้อยู่หน้าที่ว่าการนี่ตอนเลิกเรียนละก็ตอนแรกเนี่ยก็จะมีน้องๆเยาวชนนะครับในบ้านเฮามาเล่นกีฬานะครับ มาออกกำลังกายเนาะ อ้าวนะครับ นี่ เมื่อนี้ผมเอาคลิปมาที่ว่าผมไปเมืองรถนะครับรถมือสองจากที่ประหยัดยนต์นะครับ พี่น้องหลายคนก็สนใจเนาะว่าโอ้เรื่องรถนี่อยากจะได้รถตู้ อยากจะได้รถน้อยคันนั่นคันนี่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ บอกทางเต้นเพิ่นไปเนาะว่าไทยบ้านเฮาอยากได้อหย่างก็เป็นรถใหม่ๆนะครับ พี่น้องสภาพดีสภาพใหม่เลยนะครับ เป็นรถมือสองเนาะพี่น้องของประหยัดยนต์นะครับเพิ่นมีเต้นรถใหญ่อยู่กรุงเทพ2เต้นแล้วก็นี่ขนมาเลยนะครับขนมาขายให้พี่น้องไทยบ้านเฮาได้ใส่รถคุณภาพดีราคาบ่แพงนะครับ มีรับประกันหลังการขายนะครับ แล้วก็รับประกันว่าทุกคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ พี่น้องสีเดิมๆเข็มไม้เดิมนะครับบ่ได้ตกแต่งใหม่นะครับ พี่น้องฝากไปด้วยนะครับ กับประหยัดยนต์นะครับ ตอนนี้จะมีของแจกของแถมมากมายเลย มีทีวีสีจอ LED 43 นิ้วนะครับ ตู้เย็นใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าใหญ่นะครับ พี่น้องสเตอริโอเครื่องเสียงชุดใหญ่จ้าไปเลือกเอาเลยนะครับ แล้วออกรถกับเพื่อนกันเลือกเอาว่าจะมักแนวไหนเนาะพี่น้องเนาะของแจกของแถมนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ นี่อยากได้ทองคำแท้ๆสวยๆลายใหม่ๆจากเยาวราชคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ อยู่เยื้องๆกับบขสพลพิสัยนะครับ นี่เปิดบริการทุกวันหยุดวันอาทิตย์นะครับพี่น้องเอาให้เมืองบรรยากาศในเมืองพลพิสัยไปนั้น แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะจ๊ะขอบพระคุณห้างทองแม่ประเทือง3นะครับโดยเจนำนะครับนี่จะอยู่ที่บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับเป็นห้างทองในห้างเนาะมีร้านเดียวเลยนะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่9โมงนะครับจนถึงทุ่มครึ่งนะครับพี่น้องอ่ะซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำนะครับแล้วก็ในราคาพิเศษพร้อมด้วยของแจกของแถมมากมายนะครับเจนำรอให้บริการทุกท่านอยู่นะครับที่บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย9โมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านขอบพระคุณร้านลูกชิ้นเจ๊พรจ้าลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับมีหมูยอไก่ยอลูกชิ้นแล้วก็ ทั้งปูอัดแฮมชีสโบโลน่าทุกอย่างนะครับแซ่บๆเลยนะอุปกรณ์ ของกินของใช้ที่ว่าแช่แข็งนะครับ นี่ไปหาเพิ่นได้เลยนะครับแล้วก็เป็นลูกชิ้นพันธุ์แท้ของพลพิสัยนะครับเพราะว่าเฮ็ดเองอยู่นี่เนาะนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายเฮ็ดมานะครับพี่น้องฝากไปนำด้วยครับเด้อแผงเจ๊พรอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับตลาดสดพลพิสัยบ้านเฮานะครับ นี่แล้วก็อีกหนึ่งร้านมาใหม่จ้าร้านเออร์เบอรี่นะครับเปิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะปรับปรุงไปแล้วก็เปิดใหม่ตอนนี้มีเมนูพิเศษจ้าเมนูยำสำหรับคนมากินยำแซ่บๆนะครับเพียงจานละ59 บาทนะครับพี่น้องอู้แล้วก็ข้าวนี่จะเป็นข้าวกะเพราหมูนะครับ นี่จะเป็นใส่ในถ้วยญี่ปุ่นมานะครับแซ่บๆราคาเพียง29 บาทนะครับแล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะครับพี่น้องไปติดต่อกันได้แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเพียง3ขวด220 บาทนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆตอนนี้เปิดบ่าย3ถึง3ทุ่มนะครับที่ร้านเออร์เบอรี่เนาะอยู่ตรง ปากห้วยหลวงนะครับเข้าไปทางซอยวัดหลวงซอย11นะครับซอยเจ้าแม่สองนางนะครับขอบพระคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมนี่แล้วก็ขอบพระคุณร้าน NT Tattoo นะครับ โดยพรพันธ์แล้วก็ช่างนัดนะครับพี่น้องโดยเนติ๋วคิ้วสวยนะครับก็นี่เพิ่นย้ายร้านใหม่เนาะจากบกสแล้วก็ไปอยู่ตรงบ้านหล่อนโพนะครับถ้าเกิดว่าไปทางแยก ทางไปเฝ้าไร่นะครับพี่น้องไปว่าไก่นะครับประมาณ25 เมตรว่าเกิน30 เมตรนะครับจะเห็นร้านอยู่ขวามือนะครับ ก็จะมีสักคิ้วสักหัวนมชมพูสักคิ้วสวยๆ6มิติ8มิติติดขนตานะครับหรือว่าทำผมหรือว่าจะเป็นแทททูช่างแบบ ให้ผู้ชายมาไปหาร้านนี้ได้เลยนะครับสวยครบจบที่นี่นะครับพี่น้องนะครับทั้งทำผมทำเล็บนะครับแล้วก็จะเป็นต่อขนตาถาวรหลากหลายนะครับราคาพิเศษด้วยเนาะเพราะว่าย้ายที่ร้านย้ายร้านใหม่นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับเอ้าโอ้นี่พญานาคคู่สวยงามนะครับนาคีสีขาว นี่อยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์เฉลิมราชนะครับตรงนี้จะเป็นที่ทำการ ที่ว่าการอำเภอพลพิสัยนะครับหลังเก่าเนาะพี่น้องนะหลังไมค์ก็อยู่ทางพุ่นนะครับอยู่ด้านข้างๆกันนะครับพี่น้องเอาฝากไว้นำด้วยครับเด้อแล้วก็ร้านทักนาภูกระแตนะครับอยู่ที่ ตีนภูกระแตเนี่ยครับลงเนินไปเนาะเลยด่านภูกระแตไปอยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้องจะมีหมูกระทะกิโลกรัมละ150 บาทนะครับน้ำจิ้มเด็ดๆแซ่บๆนะครับนี่โดยทีมงานเจ๊ลายปลาเผานะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับพี่น้องฝากไว้นำด้วยกับผู้สนับสนุนเพจของเราแล้วกันผู้ใดที่ว่าอยากจะให้ แอดมินไปซอยประชาสัมพันธ์ได้กิจการร้านค้าหรือว่าสินค้าก็ติดต่อมาได้นะครับในราคาพิเศษนะครับหรือว่ามีงานบุญงานอย่างกันบอกมาได้นะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์บอกกล่าวอย่างกันบอกกันมาเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการคุยข่าวเว้ากันไปนะครับวันอื่นเนาะวันนี้สวัสดีจ้า อ้าว